จ้าพ่อปู่อัน FC ค่ะวันนี้พ่อปู่
มันก็ให้ถือแล้วตัวละตัวนั้นนะ
ลง ล่าง จ้าเลขบน
มันก็ให้ถือแล้วแต่ว่าตัวกัน
ค่ะ
พ่อปู่จะให้กันสนุกเพื่อเขาหลอกออกไปทั้งตัวไม้
จ้า
พ่อปู่ให้ตัวกัน
ค่ะปู่
ตัวกันหางหนึ่งสามตัวนะ
ค่ะปู่สาธุจ้า
3 7 6
โอ้สาธุสาธุสาธุ376ที่ปู่เนี่ย อันนี้860นั่นเด้สันปู่860 890นั่นเด้
860 890ก็ยังบอกว่าตัวกันซื่อๆ
โอ้อันตัวกันที่ซื้อ3 3
376
376ที่ตัวกันที่ปู่
แมนตัวนิ่นก็คือ806
อ๋อ
ตัวนิ่นก็คือ806 นะ
ค่ะ8 จ้า806 860นำปู่
แมน860
จ้าปู่
แต่ตัวกัน ถ้าลูกปิงปองแตกวันนี้ก็จะเป็น376
376ถ้าลูกปิงปองมีปัญหาถ้าลูกปิงปองมีปัญหามันแตกหรือว่ามัน มีขัดข้องมันสิออก376ติปู่
ใช่
สาธุสาธุสาธุ
ถ้าผมมีปัญหาก็จะออกตัวเก่านั่นแหละ
ถ้าบ่มีปัญหาสิออกกัน860หรือว่า890เนาะปู่เนาะปู่บอกว่าให้กลับนะจ้า
เลขล่าง จะทวนในรอบเดียวจบ ล่าง00 20
เลข 00กับ20เนาะปู่เนาะมื้อนี้เนาะปู่เนาะตอนบ่ายนี่ล่ะ
วันนี้ละ
ค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะปู่
เลขบน
ค่ะ
ก็ตัวเดิม806
806แต่ปู่
เดี๋ยวก็ ถ้าลูกปิงปองแตก ก็จะออก376
อ๋อจัดปู่สาธุสาธุสาธุท่านผู้ชมถ้าลูกปิงปองแตกหรือว่าคือลูกปิงปองมีปัญหานะคะถ้ามีปัญหาก็จะต้องได้ ทำอะไรใหม่อย่างเงี้ยนะคะพ่อปู่บอกว่าจะออก376แต่ถ้าปิงปองไม่มีปัญหาอะไรราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรในขณะที่เวลาที่กำลังทำการออกฉลากก็จะออก เลขก็จะออกตัวเดิมนะคะ806หรือ860นั่นแหละค่ะ พ่อปู่ท่านพูดไว้สองคำนะคะแล้วท่านบอกว่าให้กลับหัวด้วยก็คือ 9
บ่ถือ บ่ถือจะได้เสาหัวเนาะ
บ่ถือแต่เสาหัวเพิ่นว่าได้ค่ะท่านผู้ชม <laughs> พอดีอันล่างบ่ทันได้สันเข่าค่ะท่านผู้ชมพอดี <laughs> พ่อปู่เพิ่นมาก่อนจ้ะ
ลงมานิ้นให้เฉยๆ
ค่ะโอ้
กลัวที่ลูกหลานจะสับสน
ค่ะพ่อปู่สาธุสาธุ
เองคือเองเอาขอรัฐบาลเนี่ย
แถวค่ะพ่อปู่ค่ะ
เอาละขอให้ตามนั้นนะ
สาธุสาธุสาธุจ้าพ่อปู่ ค่ะท่านผู้ชม พ่อปู่ศรีสุโธท่านก็ มา บอกนะคะก่อนที่พระอาจารย์ท่านจะฉันข้าววันนี้ก็มีน้ำพริกป่นปลาทูนะคะแล้วก็ ไก่ปิ้งแล้วก็ผักบุ้งลวกแล้วก็ ของหวานก็มีกอยใส่น้ำตาลแล้วก็ อันนี้ยังพ่อเอิญ นี่ยังก่อนนี่
ห่อหมกปลา
ห่อหมกปลาจ้ะห่อหมกปลา <laughs> ค่ะท่านผู้ชม
หมกปลาหมกปลา
ขอทุกท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่พระอาจารย์สาวดำก็ยังไม่ทันได้ถวายเลยนะคะพ่อปู่บอกว่าอยากจะคุยกับลูกสาว <laughs> นิดนึงว่างั้นท่านก็เลยมาบอกตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่ท่านให้ก็คือ860หรือ806นะคะแล้วก็ท่านบอกว่ากลับด้วยก็คือคงจะเป็น860 890อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าลูกปัญหาถ้าลูกปิงปองไม่มีปัญหาอะไรก็จะออก เลขเดิมค่ะถ้ามีปัญหาเลขจะออกเลขจะกลับไปออก376นะคะเลขบนเลขล่างก็จะเป็น00หรือ20นะท่านผู้ชมเลขด่วนนะคะขอทุกท่านโชคดีนะคะ ขอทุกท่านโชคดีจ้าตอนนี้พ่อปู่ก็จะได้ ฉันเช้าแล้วนะคะ ขอทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะวันนี้โชคดีจ้า